สวัสดีครับ วันนี้พามาชมงานพ่นกันสนิมของร้านเรานะครับ กับคันนี้ครับ 1.9 4 ประตูนะครับ อันนี้เป็นพื้นเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้พ่นครับ เดี๋ยวพ่นเสร็จแล้วมาชมกันครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากพ่นเสร็จแล้วครับ ให้ชมผลงานกันครับ นี่ครับงานของเราก็จะสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นน้ำยามาตรฐานนะครับ น้ำยาแบรนด์ TOA ชินโตนะครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ทางเราเป็นตัวแทนสาขาเพชรบุรีนะครับ สาขาเดียวนะครับของเพชรบุรีนะครับ นี่ครับให้ดูความสวยงามครับ พ่นกันสนิมด้วยแล้วก็สวยด้วยนะครับ ต้องที่เราครับ นี่ครับให้ดูไล่เก็บขอบอย่างดีครับ ไม่มีเลอะไม่มีโดนสีรถแน่นอนครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในอีกนิดครับ ท่อไอเสียเราก็ไม่พ่นโดนนะครับ ไม่มีคำว่าเลอะแน่นอนครับ นี่ครับ เกียร์เราก็จะไม่พ่นนะครับ นี่ครับ รถใครใครก็รักครับ เราไม่พ่นเด็ดขาดครับ ไม่มีคำว่าโดนเด็ดขาดครับ ให้ดูด้านหน้าห้องเครื่องครับ นี่ครับ เราไล่ขอบอย่างดีครับ เป็นหน้าห้องเครื่องนะครับ เป็นพื้นขาวๆตรงนี้ครับ นี่ครับ เราไม่พ่นเลอะเทอะนะครับ พ่นแล้วต้องสวยด้วยนะครับ นี่ครับให้ดูตามขอบด้วยครับ ไล่ขอบอย่างดีครับ ไม่มีโดนสีรถแน่นอนครับ เดี๋ยวให้ดูในซุ้มล้อครับ นี่ครับในซุ้มล้อครับ งานก็ประมาณนี้ครับ ถอดล้อพ่นดุมให้เรียบร้อยครับ อันนี้ลูกค้าใส่อะแดปเตอร์มาลูกค้าอยากให้พ่นด้วยนะครับ นี่ครับสวยงามเลยครับ ก็ท่านใดสนใจครับ อยากพ่นกันสนิมช่วงล่างครับ สอบถามหรือว่าจองคิวได้นะครับ ผมนิวคาแคร์เพชรบุรียินดีดูแลทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ